วันนี้เราก็มาดูหน่อไม้กัน <coughs> ปลูกหน่อไม้กิมซุงไว้สี่กอกอเก่า มาดูผลการที่มีหน่อ นี่ครับ กอนี้เป็นกอเก่ายังไม่ได้แต่ง ก็ปีที่แล้วเนี่ยขยายพันธุ์ออกไปปลูก อันนี้กอนี้ ถ้าจะเห็นว่า ขนาดไม่ค่อยได้ดูแล หน่อขึ้นดีมากครับ อันนี้ก็ตกประมาณ เจ็ดหน่อ มีเป็นสิบครับตัดเอาไปรับประทานบ้างแล้ว เหตุนี้ถึงอยากปลูก <coughs> ไม้กิมซุงนี่กำลังแตกขึ้น <coughs> คิดว่ามันเป็นเศรษฐกิจดีปลูกแล้วเป็นร้อยปีมันก็ไม่เสียหาย